ได้ของอร่อยมาฝากครับ นี่มาแล้วเอา เอาเลยเอาเลย ลองดู เอา ไปไหม ของอร่อยมาฝากเว้ย ชิ้นใหญ่เลยเว้ย ครับ ได้ทุเรียน ลอนใหญ่ๆมาฝาก เออ เออ จับอะจับดีๆอะ เป็นยังไง เออจับไปดิเออเดี๋ยวมันร่วงนะ เอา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 ไม่อยากจับเอากดติดมือเอา เอา เอาเออ จับแล้วเว้ย หันหน้านี้เลยเว้ย ไม่แย่งกินดอก โอ้หอมดีเว้ยจอเว้ยทุเรียน เออ ทุเรียน ของโปรดเลยแหละ อ่า กินเต็มที่ เอาเอาแบ่งเอาเอาเอา อืม ยังไงเล่า อร่อยเลยไหมเล่า เอา เอา นี่ ตาอร่อยเว้ย กินเป็นตาอร่อยเว้ย อืม อือ เอา ให้ดูกันยาวๆเดี๋ยว ถ่ายทำโดยไอ้แม็กครับผม เป็นผู้ถ่ายทำให้ได้ดูได้ชมกันครับ เออ อืม โอ้ท้องหวานท้องมันเอา อืม เต็มไม้เต็มมือเลยเปื้อนหมดแล้วเอา เอา เออเช็ดปากเช็ดมือด้วยเว้ย เปื้อนหมดแล้วเว้ย ยังเหลืออีก ร่อนหนึ่งเว้ย ดูติดติดเต็มมือเลยเนี่ย อย่า อย่า เอาก้มเอาไม่จับเอาก้ม จับก็เอา ก็เอาความน่ารักมาฝากครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ความน่ารักมาฝาก ยามกินกินทุเรียน เต็มมือเลย สำหรับคลิปนี้ครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ